เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาครับ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าที่จังหวัดมุกดาหารเกิดเหตุพายุฤดูร้อน พัดถล่มบ้านเรือนประชาชน ในเมืองมีลูกเห็บตกประปราย และร้านอาหารที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง โดยเฉพาะบ้านเรือนของประชาชนในชุมชนนาโปน้อย มีหลังคาบ้านที่มุงด้วยสังกะสี และหลังคาร้านอาหารบ้านลาวยวน ได้รับความเสียหายทั้งหมดแหละครับ และลมก็ได้พัดหลังคามากองอยู่หน้าร้าน ปิดเส้นทางสำราญชายโขงเหนืออำเภอมุกดาหาร เสาไฟฟ้าโค่นหักที่ด่านศุลกากรเดิม และที่อื่นอีกหลายต้น ยังรับแจ้งเหตุกิ่งไม้หักลงมาข้ามทาง รวมทั้งมีการโค่นล้มอีกหลายแห่งครับ ส่งผลให้ระบบไฟฟ้าดับทั้งชุมชน เจ้าหน้าที่ใช้เวลาแล้วก็ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าและไล่เก็บซากต้นไม้ต่างๆ ที่ขวางทางสัญจรอย่างเร่งด่วน พายุฤดูร้อนมุกดาหารลมกันโชก พัดฝนตกกระหน่ำประมาณ 1 ชั่วโมงเศษก็สงบลงครับ ขณะช่วงที่เกิดพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำได้พัดเอาแพร้านอาหารท่องเที่ยวขนาดใหญ่ของร้านอาหารแพเมืองฟ้า ที่จอดลอยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งสะหวันนะเขตสปป.ลาว ขณะเกิดพายุกันโชกแรงเป็นช่วงทำให้โซ่ที่ยึดแพของร้านอาหารขาด แพลอยไปตามลำน้ำลมได้พัดแพข้ามฝั่งมายังไทย บริเวณหน้าสถานีตำรวจน้ำมุกดาหาร โดยมีแขกที่นั่งรับประทานอาหารและเด็กประจำแพติดมากับแพรวม 8 คน ทุกคนต่างอยู่ในอาการตกใจครับล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยโดยมีตำรวจน้ำตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมุกดาหาร และฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองมุกดาหารนำกำลังให้ความช่วยเหลือร้านแพอาหารขนาดใหญ่ พร้อมชาวลาวที่ติดมากับแพร้านอาหารทั้ง 8 คน พร้อมให้ประสานงานกับทางการลาวให้นำเรือมาลากแพร้านอาหารกลับไปฝั่งสะหวันนะเขตเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์